บทที่ 53 คุณวาลีภัทรามองดูความวุ่นวายโกลาหลของบรรดาคนใช้ในกาญจนโรจน์อย่างขุ่นขวาง ทั้งที่ปีก่อนๆหล่อนเคยเป็นตัวตั้งตัวตีคอยควบคุมดูแลคนใช้เมื่องานวันเกิดของน้องสาวมาถึง แต่มาปีนี้หล่อนไม่ยอมแตะต้องอะไรทั้งสิ้น ทั้งนี้ก็เพราะคุณวลัยได้จัดควบคู่พร้อมกับดาวในวาระที่เธอมีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ โดยยอมเลื่อนวันเกิดของตนเองออกไปถึง2 วัน มาจัดวันเดียวกับลูกสาว บ้า บ้าทั้งผัวทั้งเมีย หลงรักนางเด็กนี่กันเสียจริง ราวกับมันเป็นลูกในไส้ก็ไม่ปาน ลูกสาวอายุ 18 ปีเป็นสาวเต็มตัว เตรียมจัดงานใหญ่ มีงานเต้นรงเต้นรำ ที่ของวดีไม่เห็นเป็นธุระ แล้วแต่จะจัดทำกันเอง วกไปวนมาก็ริษยาแทนธิดา ดังนั้นพอแลเห็นรัตนาวดีเมื่อตื่นเต้นยินดีกับงาน ซึ่งจะมีวันในวันพรุ่งนี้ หล่อนก็ยิ่งเป็นเดือดเป็นแค้น กำลังทำอะไรจ๊ะ คุณวารีเอ่ยถามธิดา ทั้งที่แลเห็นอยู่แล้วว่า เธอกำลังลองเสื้ออยู่หน้ากระจกเงาบานใหญ่ ลองเสื้อค่ะ สวยไหมคะแม่ ธิดาสาวถามเสียงใส หมุนกายไปมาอยู่เบื้องหน้ามารดา ด้วยลืมสังเกตสีหน้า แววตามารดาของเธอ เพราะมัวแต่ชื่นชมกับชุดราตรียาว สีทอง อันงดงาม ซึ่งเธอสวมใส่อยู่ สวยยังไงก็เห็นจะไม่เทียบเท่าของแม่ดาว คุณวารีกระแทกเสียงพูด ครั้งนี้รัตนาวดีมองดูผู้ให้กำเนิดเต็มตา เมื่อได้ยินน้ำเสียงที่หล่อนพูด ครั้นแล้วเธอก็ต้องลอบถอนหายใจยาว เพราะบารมีของนางเด็กนั่นมันหรอก เธอถึงได้พลอยมีเสื้อโก้หรูไปด้วย โธ่ แม่พูดเหมือนคุณแม่ไม่เคยให้อะไรวดีมาก่อนอย่างนั้นแหละค่ะ รัตนาวดีทอดเสียงอ่อน พยายามซ่อนความรำคาญ เบื่อหน่ายไว้อย่างมิดชิด เคยจ้ะ แต่ก็ไม่เหมือนแม่ดาวเจ้าเสน่ห์นั่น วดีไม่อยากให้แม่ เธอไม่ต้องพูดมากวดี หากแม่เป็นเธอแล้วก็พรุ่งนี้แม่จะหาทางเลี่ยงออกไปจากกาญจนโรจน์แม่ไม่มีวันอยู่เป็นตัวรองของนางเด็กเก็บตกหรอก วดีทำอย่างที่แม่พูดไม่ได้ค่ะ โอ๊ย ไม่ต้องบอกแม่ก็รู้ว่าคนอย่างเธอจะทำอะไรได้ นอกจากเดินตามไปข้างหลังคนอื่น จำไว้ก็แล้วกัน ว่านางเด็กคนนั้นมันจะแย่งทุกอย่างไปจากเธอ แม้แต่คุณพงศกร แม่ รัตนาวดีอุทานเสียงสั่น มองมารดาเธออย่างเจ็บปวดร้าวรานใจ เมื่อได้ยินเสียงนั้นยังคงดังต่อไปว่า รู้ตัวบ้างหรือเปล่าว่านางดาวทำให้คุณพงศกรเปลี่ยนไป จนป่านนี้เขาก็ยังไม่มีทีท่าว่าเขาจะขอแต่งงานด้วย หยุด โปรดหยุดเถอะค่ะแม่ เธอวิงวอนขอร้องด้วยใบหน้าซีดเผือด แทนที่จะรู้สึกสงสาร เห็นใจ คุณวารีกลับส่งเสียงหัวเราะ เย้ยเยาะ และกรีดเสียงไปกรีดใจธิดา ก่อนที่จะเดินหน่วยนาดออกไปจากห้องนั้นว่า หากคุณพงศกรจะขอแต่งงานกับเธอ ก็เห็นจะเป็นตอนที่นางเด็กดาว มันตกลงใจเลือกคนอื่น หรือเจ้าพี่ตรินอะไรของมันนั่นแหละ ไม่เช่นนั้นคนอย่างเธอก็ต้องรอเปล่า แม่ คุณวารีต้องการให้ธิดาของหล่อนบังเกิดความมุมานะ คิดจะเอาชนะดาวและเกลียดดาว แต่รัตนาวดีไม่ได้เป็นดังที่หล่อนคิด คำพูดของหล่อนจึงเป็นน้ำกรดกัดกร่อนหัวใจของเธอ ขณะที่รัตนาวดีภัทราได้รับความชอกช้ำปวดร้าวหัวใจ เพราะถ้อยคำของมารดาเธอนี้ ทางด้านดาวก็กำลังได้รับความตื่นเต้น ดีใจอย่างสุดประมาณ เมื่อได้รับโทรศัพท์จากบุคคลที่เธอไม่คาดฝันมาก่อนว่าจะได้รับ ฮัลโหล ที่นี่กาญจนโรจน์ค่ะ ดาวบอกไปเสียงอ่อนโยน และแล้วหัวคิ้วทั้งคู่ของเธอก็ต้องขมวดเข้าหากัน เมื่อได้ยินฝ่ายโน้นแจ้งความประสงค์มาว่า ดิฉันขอพูดกับคุณดาวหน่อยค่ะ ดาวกำลังพูดค่ะ เด็กสาวบอกไปเสียงแผ่ว ฉงนฉงายในน้ำเสียงที่ได้ยินเสียยิ่งนัก แต่แล้วในวินาทีต่อมานั้นเอง ความฉงนฉงายสงสัยก็ปราศนาการไปจนหมดสิ้น เพราะ ดาว ดาวของน้า โอ้ น้าเดือน น้าเดือนของดาวใช่ไหมจ๊ะ น้าเดือนจ๋า เธออุทานถามเสียงสั่นสะท้าน กำหูโทรศัพท์ไว้แนบแน่น ราวกับเกรงว่ามันจะหลุดหายไป ไม่ได้ยินเสียงของน้าเดือนอีก หยาดน้ำตาแห่งความปีติ ตื่นเต้น ดีใจไหลริน ใช่จ้ะ น้าเดือนอยู่ที่ไหนจ๊ะ น้าพูดกับดาวที่ตู้สาธารณะ น้าจำได้ว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของดาว จึงโทรมาอวยพรล่วงหน้าแทนจดหมาย น้าเดือนจ๋า ดาวคิดถึง ดาวอยากพบน้าเดือน น้ารู้จ้ะ น้าเองก็คิดถึงดาว เสียงที่ตอบโต้มาเครือและสั่นเล็กน้อย ด้วยผู้เป็นเจ้าของไม่สามารถที่จะบังคับให้เป็นปกติได้ ณเดือนคิดถึงดาวก็มาหาดาวที่กาญจนโรจน์สิจ๊ะ หรือจะให้ดาวไปหาณเดือนก็ได้ ดาวจะไปเดี๋ยวนี้ณเดือนอยู่ที่ไหน ดาว ดาวฟังน้าก่อน เดือนพูดขัดขึ้น ทำไมจ๊ะ เธอรีบซัก ตอนนี้ยังมีความจำเป็นบางอย่างน้ายังพบดาวไม่ได้ ดาวไม่เข้าใจ แต่ภายในเร็ววันนี้ ดาวจะได้พบน้า เมื่อรู้ว่าดาวเป็นสุขอยู่ในที่ปลอดภัย น้าก็สบายใจแล้ว พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของดาว น้าขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ขอให้ท่านช่วยปกป้องคุ้มครองดาวของน้า ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากอันตราย สิ่งคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา จากนั้นเสียงปลายสายก็ขาดหาย พร้อมกับเสียงหูโทรศัพท์ถูกวางได้ติดตามมา ณเดือน ณเดือนจ๋า ดาวเรียกเสียงสะอื้น หยาดน้ำตาไหลพร่างพรู อะไรลูก ดาว เป็นอะไรไป ร่างของดาวถูกโอบกอดไว้อย่างปลอบโยน เจ้าของวงแขนค่อยๆแกะหูโทรศัพท์ออกจากมือของเด็กสาว นะ ณเดือนของดาวค่ะ คุณแม่ค่ะ เมื่อแลเห็นว่าเจ้าของวงแขนนั้นเป็นใคร ดาวก็พลิกกายซบหน้าร่ำไห้กับทรวงอกอบอุ่น และเต็มไปด้วยความเมตตาปราณี คำพูดของเธอทำให้ร่างสูงที่ก้าวตามมาละล่ำละลักถามอย่างลืมตัว ใบหน้าถอดสี ณเดือนของดาวเป็นอะไรไป ดาวลองบอกพ่อสิลูก เปล่าค่ะ ณเดือนไม่ได้เป็นอะไร นอกจาก ต่อจากนี้ดาวก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้สองสามีภรรยาฟัง อธิบดีรัฐลอบถอนใจอย่างโล่งอก ในขณะเดียวกัน เขาก็ถูกภรรยามองดูอย่างครุ่นคิด เป็นครั้งแรก พี่ตรินมาหาแต่ดาวแต่เช้า ค่ำนี้พี่ตินจะไม่มาเหรอคะ พอพบหน้าชายหนุ่มผู้เป็นแขก ดาวก็ตั้งคำถามเขาทันที เป็นการทักทาย น้ำเสียงบอกถึงความน้อยใจ เสียดาย ผิดหวังระคนกัน มาสิ ทำไมพี่จะไม่มา ตรินรีบบอกเสียงอ่อนโยน ดวงตาเป็นประกายแจ่มใส เมื่อล่วงรู้ว่า ถึงอย่างไรเขาก็ยังเป็นพี่ตรินที่มีความสำคัญสำหรับดาวอยู่บ้าง แม้จะไม่มากนัก มันก็เพียงพอแล้ว เขาไม่อยากหวังสิ่งใดมากไปกว่านี้ แม้จะรู้ว่าความหวังย่อมสร้างพลังใจให้แก่เขา แต่นั่นแหละ สิ่งใดก็ตามที่เราหวังมากเกินไป หากรู้ว่าเราสูญสิ้นไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่เราอาจทนไม่ได้ฉะนั้นตรินจึงเฝ้าเตือนตนเองอยู่เวลา หวังเถิดแต่อย่าหวังให้ไกลเกินไปเพราะถึงแม้ดาวดวงนี้จะเป็นดาวบนดินเธอก็ไกลเกินกว่าที่เขาจะไขว่คว้าถึง ทั้งที่รู้ดีว่าเขาอาจไม่ได้รับสิ่งใดจากดาว นอกเหนือไปจากความเคารพรักดุจดังเขาเป็นพี่ชายร่วมสายโลหิตของเธอ ตรินชำนาโชคก็ยังคงบอกตนเองครั้งแล้วครั้งเล่าว่า ดาวเป็นผู้หญิงคนแรกและคนสุดท้ายที่เขารัก ขึ้นชื่อว่าความรักแล้วมันประหลาดเช่นนี้เอง ครั้งหนึ่งตรินเคยหัวเราะเยาะเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เฝ้ารักเพื่อนสาวแม้เจ้าหล่อนจะแต่งงานไปแล้วเพื่อนของเขาก็ยังฝังใจรักหล่อนอยู่เฝ้าเป็นทุกข์ห่วงใยเมื่อรู้ว่าชีวิตภายในครอบครัวของหล่อนไม่ราบรื่น ตินยังจำได้สหายผู้นั้นพูดกับเขาเมื่อถูกเขาหัวเราะเยาะว่า แกยังไม่รู้จักรัก ความรักเพราะฉะนั้นแกอย่าไปหัวเราะเยาะมันวันหนึ่งมันจะหัวเราะเยาะแกบ้าง จริงสิอย่าไปหัวเราะเยาะความรักเพราะวันหนึ่งเราจะถูกความรักหัวเราะเยาะเช่นกัน บัดนี้วันนั้นได้มาถึงแล้วสำหรับเขาตรินชำนาโชค งั้นตอนเช้านี้พี่ตินคงมีธุระอะไรกับดาว เด็กสาวผู้อยู่ในฐานะเจ้าของบ้านเดาถาม ชายหนุ่มพยักหน้ารับพลางขยับกายเล็กน้อยหยิบห่อของขวัญเล็กๆขนาดกล่องไม้ขีดออกจากกระเป๋าเสื้อเชิ้ตส่งให้เธอ ของพี่เดือนฝากไว้ให้ดาว เขาบอกเสียงเรียบ ของน้าเดือนหรือ ดาวทวนถามอย่างไม่เชื่อหูหัวใจเต้นระทึกใบหน้าแดงซ่านด้วยความตื่นเต้นดีใจ ตรินยิ้มก้มศีรษะรับ ของน้าเดือนจริงๆเหรอคะ ดาวยังไม่แน่ใจด้วยเมื่อวานนี้เดือนไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของขวัญเมื่อโทรศัพท์มาหาเธอ จ้ะดาวรับไปสิ มือที่เอื้อมออกไปรับตามคำบอกของตรินสั่นระริก พี่เดือนไปฝากคุณป้าไว้ตั้งแต่เมื่อวะเย็นวาน พองานเลิกพี่ถูกเพื่อนฉุดไปทานเลี้ยงกว่าจะกลับถึงบ้านตั้ง3 ทุ่มกว่าพี่ เลยไม่ได้เอามาให้ดาว พี่ตินไม่ได้พบน้าเดือนเหรอคะ จ้ะพี่เสียดาย แล้วน้าเดือนบอกคุณป้าของพี่ตินหรือเปล่าคะว่าพักอยู่ที่ไหน ดาวถามอย่างกระตือรือร้นแต่แล้วต่อมาความหวังก็ต้องดับวูบลงเมื่อแลเห็นตรินส่ายหน้า เปล่า คุณป้าท่านถามเหมือนกัน แต่พี่เดือนอ้อมแอมไม่ยอมบอก ดาวไม่เข้าใจว่าทำไมน้าเดือนจะต้องปิดบังที่อยู่ เมื่อวานนี้น้าเดือนเขาโทรศัพท์มาอวยพรล่วงหน้าให้ดาวค่ะ เมื่อวานพี่เดือนโทรศัพท์มาอวยพรล่วงหน้าให้ดาวหรือ ตรินรีบสอบถาม สีหน้าแววตาของเขาผิดไปจากปกติ แต่ดาวไม่ทันสังเกตเห็น ค่ะ นอกจากอวยพรแล้วยังคุยอะไรอีกหรือ ไม่ทันได้คุยกันหรอกค่ะ พร้อมกันนี้ ดาวก็ได้เล่าถึงการสนทนาโต้ตอบระหว่างเธอกับน้าสาวให้ตรินฟังโดยตลอด และแถมท้ายว่า น้าเดือนไม่อยากบอกว่าดาวจะไปฝากของไว้ที่พี่ติน น้าเดือนไม่อยากบอกดาวว่าจะไปฝากของไว้ที่พี่ตริน ตรินฝืนยิ้มกลบเกลื่อนพลางกล่าวแก้ความสงสัยข้องใจของดาวว่า พี่เดือนอาจมีเหตุผลอะไรบางอย่าง อาจเป็นเพราะน้าเดือนไม่อยากพบดาวก็ได้ค่ะ เด็กสาวพูดขัดขึ้นอย่างน้อยใจในน้าสาวของเธอ ก่อนที่ตรินจะพูดจบประโยค ดาวพูดอย่างนี้ พี่เดือนได้ยินเขาจะน้อยใจ เสียใจ รู้ไหม เพราะพี่รู้ดีว่าพี่เดือนรักดาวมากเพียงใด พี่คิดว่า ดาวอดใจรอไปอีกสักหน่อย ดาวจะได้พบพี่เดือน และได้ล่วงรู้ความจริง ชายหนุ่มปลอบโยน ชี้แจงให้เธอเข้าใจเสียงอ่อนโยน และเมื่อเห็นดาวรับฟังอย่างสงบ เขาก็พูดต่อไปว่า พี่อยากให้ดาวคิดว่า พี่เดือนไม่ได้รักดาว น้อยไปกว่าที่ดาวรักเธอ ทำใจให้สบาย เชื่อพี่เถอะ เดี๋ยวจะสาย พี่เห็นจะต้องไปเสียที ค่ำนี้พี่จะมาใหม่ พี่ตรินต้องมาให้ได้นะคะ เธอคาดคั้น จ้ะ เมื่อเช้าคงใส่บาตรแล้ว ค่ะ ใส่พร้อมกับคุณแม่ เมื่อดาวเดินมาส่งตินที่เฉลียงหน้าตึก เขาได้บอกเธอว่า ขอให้ดาวของพี่จงสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอบคุณค่ะ อ้อ คืนนี้มีเต้นรำ พี่ตินต้องเตรียมตัวมาเต้นรำกับดาวด้วยนะคะ ตรินมีสีหน้าบอกว่าประหลาดใจ ดาวหัวเราะเบาๆ อ่านความรู้สึกของเขาออก ดาวเต้นรำเป็น 2-3 จังหวะค่ะ พี่วดีกับพี่โรม เป็นอาจารย์ ดาวจัดแจง แก้ห่อของขวัญของน้าสาวออกดูในทันทีที่อยู่คนเดียว ครั้นแลเห็นสิ่งที่อยู่ในภายในกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงิน น้ำตาก็หยดต้องแก้มขาวนวล เธอหยิบของสิ่งนั้นขึ้นมาจูบและเฝ้าลูบคลำอย่างทนุถนอม มันคงเป็นเวลานานมิใช่น้อยกว่าณเดือนจะเก็บเงินซื้อของขวัญชิ้นนี้ให้เธอ สร้อยคอทองคำขาวเส้นเล็กและล็อกเก็ตเพชรอันน้อยรูปดาว มันไม่จำเป็นจนนิดเดียวที่ณเดือนจะต้องซื้อของราคาแพงให้ดาว ดาวไม่ต้องการอะไรจากณเดือนมากไปกว่าความรักความเมตตา เด็กสาวคิดพร้อมกับจัดแจงสวมสร้อยเส้นนั้น ไม่มีโอกาสร่วงรู้ว่าแท้จริงแล้วทุกอย่างได้เกิดขึ้นเพราะติน เขาต้องการให้ดาวมีความสุขในวันนี้ มันเป็นความต้องการที่เขาไม่เคยหวังผลตอบแทน พลบค่ำบริเวณกาญจนโรจน์ก็เริ่มสว่างไสวไปด้วยแสงโคมไฟหลากสี บรรดาแขกเหรื่อเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆมีทั้งแขกอาวุโสและหนุ่มสาว ความจริงแขกโดยตรงของดาวจะมีเพียง5 คนเท่านั้นคือตริน และเพื่อนสาวทั้ง4ของเธอคือภัควดี อรุณี ช่อลดาและงามชื่น นอกนั้นล้วนแต่เป็นแขกของคุณวลัย โลม และรัตนาวดีแทบทั้งสิ้น คุณวารีบอกกับตัวเองว่า หล่อนคงเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความสุข หากคืนนี้ไม่มีเด็กสาวที่อยู่ในชุดราตรีสั้นสีขาว ซึ่งตัดเย็บด้วยผ้าไหมไทยกับผ้าลูกไม้อย่างดีจากสวิส ความจริงเสื้อชุดนี้แบบเรียบ ตัวเสื้อกับชายกระโปรงแต่งด้วยผ้าลูกไม้ ชายเพชรเทียมประดับตามเกสรดอก ช่วยเพิ่มความแพรวๆสะดุดตา ซึ่งไม่เด่นไปกว่าชุดสีทอง วาวระยับของรัตนาวดี แต่กระนั้นก็ตาม ช่างน่าประหลาดที่บรรดาแขกเกือบทุกคนเพิ่มความสนใจไปที่ดาวมากกว่าที่ดาวของหล่อน พร้อมกันหล่อนก็เพ่งมองดูดาวอย่างสำรวจตรวจตรา ลึกซึ้งกว่าทุกครั้ง เมื่อได้ยินคำสนทนาตอบโต้ของแขกหนุ่มสาวสองคน ซึ่งเป็นข้าราชการอยู่ใต้บังคับบัญชาของน้องเขย ไหนคุณบอกว่า อธิบดีรัฐไม่มีลูกไงคะ ชัด โธ่ ลูกสาวหน้าตาเหมือนคุณพ่อจะตายไป ชั่วแต่ขาวเหมือนคุณแม่ เขาว่าเป็นลูกบุญธรรมต่างหากล่ะ นงรัก คุณฟังผิดกะมั้ง ท่าทางคุณพ่อคุณแม่สุดสวาทขาดใจออก เห็นไหม รีบพาลูกสาวเข้าไปกราบท่านประหลัดแล้ว หญิงสาวเจ้าของนามว่านงรัก ไม่ยอมเชื่อว่าดาวเป็นบุตรีบุญธรรมของอธิบดีรัฐ กาญจนโรจน์ ทำให้ชัดพลอยลังเลไปด้วย ในเมื่อเขาเป็นข้าราชการที่เข้าใหม่ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องราวของเจ้านาย รูปร่างสวยจังเลย โปร่งละหง แต่ไม่ผอม ทุกส่วนกลมกลึงเหมือนปั้น อย่างนี้เอง หัวหน้าแผนกของคุณถึงเป็นแขกประจำบ้านของอธิบดี นงลักษณ์พูดพาดพิงไปถึงพงศกร ผิดตัวแล้ว ชัดจัดแจงทวง ทำไมคะ เขาว่ากันว่าชุดสีทองต่างหากของคุณพงศกร ว้า เสียดายจัง ทำไม ก็ฉันรักชุดสีขาวนี่คะ ยิ่งมองยิ่งซึ้ง ยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูก เย็นชื่นใจชอบกล ไม่สวยแบบนางฟ้านางสวรรค์ หรือหยาดฟ้ามาดิน แต่ยิ่งมองก็ยิ่งเพลิน ชัดมองดูหน้าคู่สนทนาของเขา พร้อมกับยิ้มอย่างขันขันในคำพรรณนาเหล่านั้น คุณติดใจลูกสาวอธิบดีมากหรือ ค่ะ หากเป็นผู้ชายเห็นจะขออาสามารับใช้ที่บ้าน ช่วยตัดหญ้าที่สนามนี้ก็ยังได้ นงรักตอบครึ่งเล่นครึ่งจริง ต่อจากนั้นหนุ่มสาวทั้งสองก็พากันหัวเราะขึ้นพร้อมกัน จบบทที่ 53